สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดทาง FM 105 นะคะ
ค่ะ
อยู่กับเรา2คนค่ะ ดิฉันกาญจนานิตเมธาและคุณณภาสอนประสิทธิ์ค่ะ
ค่ะวันนี้ยังแรงอยู่น้องแป๊ะเมื่อวานนี้เราให้เล่าให้ฟังให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟังว่าเมื่อวานนี้สำนักวิจัยกสิกรไทยเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจน่าจะขยายตัวเพียงแค่ 1.8% แต่วันนี้กกร.ค่ะที่ประชุม3สถาบันแทงยอดมาเลยน้องแป๊ะ 1.5% เท่านั้นเพราะว่ามีเหตุก็คือว่าการระบาดของโควิด
ค่ะ
19 รอก 3เนี่ยมันรุนแรงเหลือเกินแล้วมันต้องคาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่น้อยกว่า3เดือนค่ะถึงจะคุมสถานการณ์ได้อยู่หมัดนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยไม่มาแน่นอน
ค่ะ
ที่เราเตรียมกันไว้เนี่ยมันน่าจะไม่มาแน่นอนถึงแม้การส่งออกของเราจะเร็วแล้วก็อย่างนี้ค่ะกกร.ยังกระทุ้งรัฐบาลท่านนายกตู่ฟังนะคะ
ค่ะ
การกระจายวัคซีนของท่านเนี่ยมองไปแล้วเนี่ยไม่ได้ผลแล้วค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ให้เอกชนเข้ามาร่วมมือด้วยนะคะก็ขอเลยว่าภาคเอกชนเนี่ยจะมีการแบ่งงานกันเลยนะคะว่า
ค่ะ
จะมีคณะกรรมการอยู่4ชุดในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นการจัดหาวัคซีนการจัดหาสถานที่การจัดหาคุณหมอการจัดทำประชาสัมพันธ์เพื่อให้คนเนี่ยมาฉีดวัคซีน
ค่ะ ก็จริงๆเนี่ยเรื่องของการฉีดวัคซีนก็เป็นเรื่องหนึ่งเพราะว่าเห็นวันนี้เนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคุณอนุทินก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าการจัดหาวัคซีนเนี่ยตอนนี้กำลังเจรจาแล้ว
ค่ะ อืม
เจรจากับไฟเซอร์อยู่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของวัคซีนก็แหมมันก็เป็นปัญหาอีกเรื่องนึงนะคะเพราะว่า
อืม ถูกต้องถูกต้อง
ต่างประเทศเนี่ยก็มีข่าวออกมาวัคซีนตัวนั้นทำให้เกิดอาการข้างเคียงแบบนี้วัคซีนตัวนี้เกิดแบบว่าข้างเคียงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำให้คนเนี่ยก็มีความกังวลเพราะอย่างที่พี่เอื้องบอกว่าหอการค้าเนี่ยเขาก็คิดไปถึงเรื่องของการประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ ใช่
แต่ว่าปัญหาอีกเรื่องนึงเนี่ยคือเรื่องเตียงในโรงพยาบาลเราเห็นโซเชียลมีเดียเนี่ยมีหลายคนโพสต์ว่าตอนนี้คือญาติเนี่ยติดเชื้อ
ถูกถูก ค่ะ ถูกถูก
ใช่ไหมคะพอติดเชื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วอย่างบ้านหนึ่งหรือว่าเขาอาจจะอยู่คอนโดมิเนียมหรืออยู่ห้องเช่าเนี่ยแล้วปรากฏว่าทั้งครอบครัวอยู่รวมกัน
ค่ะ อืม
แล้วรอที่จะให้รถพยาบาลหรือว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมารับไปรับการรักษาปรากฏว่าไอ้ระหว่างที่รอนี่แหละติดเนี่ย
อืม อ๋อมันก็ติดกันไปในกลุ่มอะสิโอ้ย
ค่ะ ก็ติดกันทั้งครอบครัวเพราะเมื่อวานนี้เห็นบอกว่าที่สายไหมแถวๆสายไหมก็มีติดกันละแบบนั้นเนี่ยคือติดกันทั้งครอบครัวเลยยกครัวเลย
เออ ค่ะค่ะ อืม
ล่าสุด ก็มีคนโพสต์อีกละคือโพสต์แบบว่าหาเตียงเนื่องจากว่ารู้แล้วว่าติดเชื้อ
ค่ะ อืม
รู้แล้วว่ามีอาการนะคะมีไข้มีอะไร
อืม
แล้วรู้สึกแน่นหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทางโรงพยาบาลบอกให้รอเดี๋ยวจะส่งรถมารับรอไป1คืนแล้วคราวนี้เขากลัวว่ามันจะไปติดลูกเขาซึ่งลูกเขาก็เป็นเด็กเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออใช่ อืมอืม
เนี่ยเห็นไหมมันมีหลายประเด็นเหลือเกินนะคะตอนนี้แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Hospitel
ใช่ใช่
นะคะ Hospitel เนี่ยตอนนี้คือทางประกันสังคมเอ่ยนะคะทางกระทรวงสาธารณสุขเอ่ยเขาก็ต้องเข้าไปตรวจ
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปดูความเรียบร้อยซะก่อนนะคะเพราะโรงพยาบาลสนามเนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้ว
อืม อ่าใช่
แต่ Hospitel ก็คือการดัดแปลง โรงแรม
ค่ะ
นำมาเป็นคล้ายๆกับโรงพยาบาลสนามเหมือนกันแต่ว่าอยู่ในโรงแรม
ใช่ ใช่
นะคะตรงนี้เนี่ยก็มีการเพิ่มเตียงรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณสัก 3,000
อืม
กว่าห้องใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจนี่อาจจะรวมกับตัวเลขของโรงพยาบาลสนามด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยว่าหลักการของ
ค่ะค่ะ
การใช้บริการ Hospitel เนี่ยอยู่ๆเราติดต่อไปจะเข้าได้ไหม
ค่ะ ใช่
นะคะเดี๋ยวให้คุณลิลลี่รัชนีวันดวงแก้วพาไปคุยกับคุณหมอของโรงพยาบาลปิยเวชนะคะท่านเองเนี่ยก็มาใช้พื้นที่ของโรงแรมรัตนโกสินทร์นะให้เป็น
ค่ะ อา
Hospitel ของปิยเวชเหมือนกัน
ค่ะอืม
นะคะ ก็เดี๋ยวไปฟังกันก่อนเลยค่ะ
คุณหมอคะ เรียนถามคุณหมอหน่อยอะค่ะเรื่องของการ ที่โรงพยาบาลปิยเวชนะคะมาทำ hospitel ที่โรงแรมแห่งนี้ค่ะเรามีกระบวนการในการทำงานที่นี่กันยังไงคะ
ครับ เริ่มต้นจริงๆเนี่ยตอนที่ ปีกลายนะครับตอนโควิดระบาดเนี่ยนะครับทาง
ค่ะ
โรงแรมรัตนโกสินทร์โดยคุณแคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้เริ่มต้นร่วมมือกับทางรัฐบาลนะครับทำเรื่องของ
ค่ะ
SQ ก่อน
ค่ะ
คือ State Quarantine เอาคนไทยกลับบ้านนะครับพาคนไทยกลับบ้าน
อืม
แล้วก็ถัดมาเราก็เริ่มเปิดให้ต่างชาติ ที่เข้ามา พำนักหรือทำธุรกิจในเมืองไทยเนี่ยกลับเข้าประเทศมากขึ้นนะครับ
อืม
ก็เลยมีอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า ASQ
อืม
Alternative State Quarantine อันนี้สำหรับคนต่างชาติเสียส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่กลับมาหรือคนไทยที่อยากจะกักในโรงแรมที่มี ใกล้บ้านหรืออะไรแล้วแต่ที่เขาสะดวกเนี่ยครับ State Quarantine นี่
ค่ะ
ทางโรงพยาบาลปิยเวชก็ได้มา รู้จักและก็ได้มาร่วมมือกับทางคุณแขนทางรัตนโกสินทร์นะครับ
อืม ค่ะ
เราก็เปิด State Quarantine มาได้เกือบปีนะครับเกือบปี ทางปิยเวชเนี่ยรับ ดูแลนะฮะ กักตัวในโรงแรมต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย28 โรงแรม
ค่ะ
3,350 ห้อง รัตนโกสินทร์นี่เป็นโรงแรมแห่งแรกนะครับที่เราได้ร่วมมือกัน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ คนไข้ก็เยอะมากคนที่มาพำนักเยอะมากจนปัจจุบันนี้เรา เราได้ กักแล้วก็ปล่อยคนออกมาคัดกรองนะครับคนออกมาสู่สังคมเนี่ย
อืม
ประมาณ 17,500 คน
ค่ะ
นะครับตลอดเวลา 7-8 เดือนที่ผ่านมา แล้วก็วันหนึ่งก็มาเกิด
อืม
ภาวะระบาดระลอกใหม่รอบนี้นะครับรอบนี้
ค่ะ
ก็ทำให้กระทรวงสาธารณสุขได้มีดำริที่จะทำ สิ่งที่เราเรียกว่า Hospitel
อืม
นะฮะคือเอาโรงพยาบาลกับโรงแรมมาบวกกันทำหน้าที่โรงแรมก็ดูแลด้านที่พัก หลับนอนเตียงที่อยู่ห้องน้ำนะครับมีห้องให้นะครับมีสถานที่ให้
อืม ค่ะ
ว่างั้นนะครับทางโรงพยาบาลก็เอาทีมแพทย์ทีมพยาบาลเครื่องมือบางส่วนที่จะเป็นยุกยาที่จำเป็นเบื้องต้นเนี่ยครับมาดูแลกัน นะครับพูดง่ายๆก็แปลงโรงแรมเนี่ยให้มาเป็นโรงพยาบาลสนาม
อืม ค่ะ
นะครับโดยใช้โรงแรมเป็นพื้นฐานครับ
ค่ะแล้วการเข้าไป ในส่วนของการดูแลผู้ป่วยเนี่ยนะคะทางโรงพยาบาลเราจะมีวิธีการขั้นตอนยังไงคะ
ความจริงแล้วรูปแบบของ Hospitel เนี่ย เราตั้งใจที่จะคัดคนที่ติดเชื้อโควิดนะครับที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับคัดจมูก
อืม ค่ะ
เจ็บคอไอเล็กๆน้อยๆนะครับไข้ก็ไม่มีหรือมีน้อยนะครับไข้ต่ำๆหรือลดไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
มาพักครับมาพัก ให้อยู่ในความดูแลของแพทย์ เผื่อว่าคนไข้เหล่านี้อาจจะมี ความ โรคเนี่ยนะครับ มันแย่ลง
อืม
นะครับเช่นจากเดิม อาการน้อยๆนะครับ
ค่ะ
บางคนไข้บางคนนั้น ก็กลายเป็นไอมากขึ้นนะฮะหรือที่เราเรียกว่าไวรัสลงปอดหรือปอดอักเสบเนี่ย
ค่ะ
นะครับเราจะเฝ้าระวังไม่ให้ เกิดภาวะนั้นโดยที่คนไข้ไม่รู้ตัว
อืม
นะครับเราเฝ้าระวังดูวัดออกซิเจนตลอดเป็นระยะระยะนะครับ
ค่ะ
หากมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่แย่ลงเนี่ย เราจะรับกลับไปที่โรงพยาบาลทันทีครับ
อืมแล้ว คนที่จะเดินทางเข้ามารักษาใน Hospitel เนี่ยจะมีกระบวนการยังไงในการเข้ามารักษาคะ
ครับเดิมทีเดียวเนี่ยโรงพยาบาลไหนที่คัดกรองผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยที่เขารู้สึกว่าเขาไป งานสังคมมานะครับแล้วก็ไปที่พื้นที่เสี่ยงมา
อืม
นะครับเขาสงสัยเขาก็มาตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชน
ค่ะ
เดิมทีเดียวโรงพยาบาลไหนคัดกรองและพบ คนไข้ที่ติดโควิดโรงพยาบาลนั้นจะดูแลเอง
อืม
นะครับหาทางดูแลเอง
ค่ะ
แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเตียงไม่พอ พอเตียงไม่พอปุ๊บเนี่ยเราก็พูเลยครับ แปลว่าอย่างรัตนโกสินทร์เนี่ย
ค่ะ
46 คนวันนี้เนี่ยนะครับ มีมาจากทั้งภาครัฐและเอกชน เอกชนก็มาจากหลากหลายที่นะครับ ที่ไหนที่เราเห็นว่าเข้าข่าย กลุ่มที่ตรงที่จะเข้าข่ายเข้ามาพักที่นี่
อืม
แล้วมีห้องว่างเตียงว่าง เราก็รับหมดครับ ที่เป็นคนไทยนะฮะเป็นหลักนะครับ
อืม ค่ะ อืมแล้วตอนนี้มีบางคนยังเข้าใจผิดค่ะคุณหมอ
ครับ
ว่าพอเวลาตั้ง Hospitel แล้ว ถ้าเกิดเขาเริ่มมีอาการเข้าข่ายหรือว่าเขาเริ่มรู้ตัวว่าเขาติดโควิดเขาก็จะติดต่อมาที่โรงพยาบาลแบบนี้มีเยอะไหมคะ
ครับ คือติดต่อที่โรงพยาบาลเนี่ย
อ่ะติดต่อที่โรงแรมขออภัยค่ะ
ครับติดต่อที่โรงแรมเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
มีจำนวนหนึ่งนะครับที่เข้าใจว่าโรงแรมพร้อม
อืม
เหมือนมีแผนกผู้ป่วยนอกรองรับ
อืม
โรงแรม Hospitel กับโรงพยาบาลเนี่ยจริงๆแล้วคือ ส่วนหนึ่งของผู้ป่วยใน
ค่ะ
ไม่มีผู้ป่วยนอกครับเราไม่ได้รับตรวจที่นี่นะครับแต่เรารับส่งต่อครับ
อืม ค่ะ
ส่งต่อจากโรงพยาบาล ต้นสังกัดเราเองคือปิยเวช
อืม
ส่งต่อจากโรงพยาบาลในเครือส่งต่อจากโรงพยาบาลเครือต่างๆและก็ภาครัฐด้วย
ค่ะ
ต้องเป็นโรงพยาบาลส่งต่อมาครับ
อืมเพราะฉะนั้นนี่ถ้าใครเข้าใจผิดอย่างนั้นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถเข้ารักษาที่ Hospitel ได้ทันที
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับต้องกลับไปติดต่อโรงพยาบาลที่ตัวเองตรวจมาครับ
อืม ค่ะ
ครับเพื่อขอใบส่งตัวด้วยครับ
อืม
ครับ
ตอนนี้ในกระบวนการที่เราใช้ระบบ Hospitel เนี่ยคุณหมอว่ามันจะช่วยทำให้รองรับผู้ป่วยที่ตอนนี้มันมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นหรือว่าคัดแยกผู้ป่วยที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีทั้งอาการหนักอาการกลางแล้วก็อาการเบายังไงบ้างคะ
ครับผมก็คิดว่าเป็นขั้นตอนที่เขาก็เป็นสากลนะครับว่าทุกที่เวลาที่เกิดระบาดใหญ่
อืม ค่ะ
และจำนวนคนไข้เนี่ยท่วมท้นอย่างนี้มากๆนะครับ โรงพยาบาลอย่างไรก็ไม่มีเตียงพอครับ
อืม
เราก็จึงต้องแบ่งหน้าที่ให้โรงพยาบาลดูแลคนไข้ที่มีอาการมาก
ค่ะ
นะครับ แล้วรองลงมาก็ใช้ Hospitel
อืม
สักวันหนึ่งถ้ายังหยุดไม่ได้นะครับยังเยอะอยู่นะครับ คนที่เบาเนี่ยอาจจะต้องอยู่บ้านนะครับ นะมาตรการนี้กระทรวงเริ่มออกมาแล้ว
ค่ะ
อยู่บ้านนะครับคนที่เป็นกลางๆอยู่ Hospitel และคนที่เป็นมากอยู่โรงพยาบาลครับ
อืมค่ะ ส่วนใหญ่ Hospitel เวลาเรารักษานี่เราจะตรวจโควิดซ้ำไหมคะเมื่อเขาอยู่ในกระบวนการแล้ว
ก็ต้องดูว่าโรงพยาบาลที่เขาส่งมาเนี่ยนะครับเป็นโรงพยาบาลที่
อืม
เชื่อถือได้มีมาตรฐานนะครับ
ค่ะ
มีบ้างครับประมาณ 1-2 รายนะครับจากการที่เรา ทำ Hospitel มาจนถึงวันนี้นะครับมีผู้ป่วยทั้งสิ้นแล้วนะ500
อืม
กว่าราย
ค่ะ
นะครับจนถึงวันนี้นะครับ ก็มีประมาณ 1-2 รายนะครับที่เข้ามาใน Hospitel แล้วเพราะว่าตรวจจาก หน่วยบางหน่วยนะครับที่แจ้งผลมาว่าเจอเชื้อนะครับ
อืม ค่ะ
พอเรามาสวอปซ้ำเนี่ย ไม่พบเชื้อครับ
อื
ก็มีได้ครับในทุกโรงพยาบาลมีได้
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับเราเรียกว่าเป็น false positive คือสิ่งที่ไม่ควรความจริงเขาไม่ได้เป็นอะไรแต่แลบ
อืม ค่ะ
จะด้วยผิดพลาดอะไรสุดแล้วแต่นะครับเชิงเทคนิคนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เจอน้อยมาก
อืม
500 คนเราเจออยู่2 คนนะครับ
อืมหมายถึงถ้าอยู่14วันเราก็ให้กลับบ้าน
กลับบ้านเลยครับ
อ๋อแล้วกระบวนการหลังกลับบ้านนี่เขาต้องไปทำยังไงคะ
กลับบ้าน เขาก็ต้องไป พักฟื้นต่อที่บ้านนะฮะพักฟื้นต่อที่
อืมถูกกักตัวเหมือนกัน
ไม่จำเป็นต้องกักตัวนะครับแต่ก็อยากให้เขาแยกไว้ก่อน
ค่ะ อืม
นะครับแยกตัวไว้ก่อน
ค่ะ
ยิ่งนานยิ่งมั่นใจนะครับ
อืม
ยิ่งนานวันยิ่งมั่นใจ
ค่ะ
นะเรากัก14 วันเขาไปพักกักที่บ้านต่ออีกสัก10 วัน14 วันยิ่งมั่นใจมากว่าจะไม่แพร่กับคนในบ้าน
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าการป้องกัน พื้นฐานก็ยังเหมือนเดิมนะครับสวมหน้ากากอนามัย
อืม ค่ะ
รักษาระยะห่างล้างมือ เนี่ยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ยังเหมือนเดิม
คุณหมอ สุดท้ายอะคุณหมอประเมินสถานการณ์ โควิดระลอก3ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ยังไงบ้างคะ
ครับผมคิดว่าจริงๆแล้วพื้นฐานเนี่ย คนไทยเนี่ยก็ป้องกันมาได้ดีเป็นปีเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นปีเลยแต่ว่าแต่เชื้อตัวใหม่ตัวนี้ก็แพร่เร็วมากนะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ย มันจะจบได้ด้วยเรื่องของวัคซีน
อืม
วัคซีนด้วยแล้วก็ประชาชนป้องกันตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วคนที่ติดเชื้ออยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ถ้ามีจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับ บวกกับวัคซีนแล้วเนี่ย พูดง่ายว่ามีภูมิแล้วครับมีภูมิต้านทานแล้ว
อืม ค่ะ
เรื่องนี้ก็จะยุติที่วันหนึ่งครับ
อืม ได้ค่ะขอบคุณคุณหมอค่ะ
ครับครับ
ก็ชัดเจนเนาะน้องแฟนเนาะเรียบร้อยแล้วว่าวิธีการที่จะเข้าไปใช้บริการที่
อืม ค่ะ
Hospitel กันทำอย่างไรนะใครจะสามารถเข้าไปใช้บริการได้มีค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะก็ฟังคุณลินดี้ตอบกันมาอย่างชัดเจนเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการนะคะเราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ